ยักยอกเงินผัวไม่มีความผิดค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้ายักยอกเงินบริษัทเป็นคดีอาญา
เพราะอันนี้เงินมันเป็นอยู่
เขาผ่านอะไรชีวิตเขาผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ไม่ได้
มาเยอะ
จบยาก
ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
ไม่จบยากหรอกเขาคุยกันได้เชื่อพี่พี่เชื่อว่าจูนเนี่ยเขาต้องสงสารหนุ่มนั่นแหละ
ค่ะ เออ
มันอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่เธออย่าลืมว่า จะหาผัวที่เหมือนกับตู้ ATM อย่างนี้มันไม่ได้แล้วล่ะแต่ตอนนี้มันมีแต่ความโกรธความแค้นความเสียใจความน้อยใจคำถามต่างๆว่าทำไม
เอาละค่ะพี่เต๋าค่ะอย่างเรื่องพี่หนุ่มกะลาออกมาแถลงข่าววันนั้นก็ค่อนข้างเย็นแล้วก็เย็นแล้วแหละนะข่าวก็ไปรุมกันที่งานเดียวเลยที่เรื่องราวเกี่ยวกับการโดนยักยอกเงินออกจากห้างหุ้นส่วนจำกัด
บริษัท
บริษัท3ก็คือมีพี่หนุ่มเนี่ยเป็นบุคคลที่1แล้วก็มีน้องสาวพี่หนุ่มแล้วก็มีตัวอดีตภรรยา
เขาแจ้งจับ2คน
ค่ะ
เขาฟ้อง2คน
ค่ะ
จูนต้องมีสติแล้วล่ะเพราะว่าล่าสุดทนายความของจูนออกมาให้สัมภาษณ์แล้ว
ว่า
คุกกี้เสี่ยงทาย
แต่เขาบอกเขาไงเขาก็จะช่วยให้เต็มที่ให้ดีถึงที่สุดค่ะ
เอา หน้าที่ของทนายความเขาต้องอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยเวลาขึ้นศาลเนี่ยเขาก็จะต้องดูเอกสาร
ยังไง อืม
เพราะว่ามันมีการเขาเรียกว่าเงินมันออกไปประมาณเกือบ500ครั้ง
อืมคืออย่างนี้แม่
แล้ว 500ครั้งเป็นชื่อใคร
คืออย่างเงี้ยแม่คนแอบสงสัยแล้วก็ไม่เข้าใจในคำที่พี่หนุ่มพูดเนาะบางคนก็ยังจะไปเม้นด่าหรืออะไรกันอยู่จริงๆแล้วมันคือการยักยอกเงินบริษัทหรือยักยอกเงินอดีตสามี
ไม่ใช่อดีตสามีเขายังไม่หย่ากัน
เขายังไม่หย่าด้วย
ยักยอกเงินผัวไม่มีความผิดค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้ายักยอกเงินบริษัทเป็นคดีอาญา
เพราะอันนี้เงินมันเป็นอยู่ในก้อนของบริษัท
บริษัทเพราะว่าเขายักยอกเงินผัวเมียใช้กระเป๋าตังค์เดียวกันอยู่แล้วแต่ว่าจูนได้ข่าวว่าเครียดนี่
ค่ะแม่
เป็นโรคซึมเศร้าแล้วนี่ไปเข้าโรงพยาบาลแล้วเพราะว่าพี่ว่าเรื่องนี้จบง่ายนะ
เข้าโรงพยาบาลพระรามเก้า ยังไงคะแม่
ทำตามที่พี่หนุ่มบอก
ก็คือพี่หนุ่มบอกว่าให้เคลียร์หนี้ที่มีอ่ะให้หมด
แล้วก็ให้เงินเขาสัก5 ล้านแค่นั้นก็จบแล้ว
ค่ะ แต่ยอดทั้งหมดมันกี่ล้านนะแม่60ไหม66 ล้าน
66 ล้านก็แสดงว่าเขาก็ไว้ใจเมียเขาอะเห็นไหมล่ะตั้งแต่ปี58ไม่ใช่เหรอ
เราทำไมถึงแบบ
นี่ 66แล้วอะ
ทำไมถึงครึ่งระแคะระคายอ่ะแม่ว่าเงินมันหายไป
ไม่หรอกเขาก็ต้องเป็นคนเราเนี่ยนะเมื่อเวลามันทะเลาะกันอ่ะมันก็ต้องจับผิดกันอ่ะเนาะทีนี้เนี่ย จูนเขาก็ไปฟ้องน้องผู้หญิงคนอีกคนหนึ่งที่ศาลลพบุรี แล้วก็กำลังอุทธรณ์กันอยู่เพราะว่าจูนเขาชนะ
ค่ะ
นะคะเขาก็อุทธรณ์อยู่ว่า อะไรนะ ให้การเท็จนะคะแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยมันก็ต้องรอมันคุยกันง่ายไม่ได้ยากเลยคู่นี้
อืม
เพราะว่าเขาลำบากมาด้วยกัน
แต่ล่าสุดพี่หนุ่มจะบวชด้วย
ก็ไปเลยไปบวชเอาลูกไปเราอย่า
ค่ะ ต้องบวชก่อน
ไปทิฐิอย่าไปอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
เพราะว่าเขาคือสามีเราปัจจุบันนี้เขายังเป็นสามีเรายังเป็นสามีเรา
ก็ยังมันมีอยู่ ทางกฎหมายคือยังไม่ได้หย่ากัน
เขายังไม่ได้หย่ากันเขาเป็นสามีเราเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไปยุแยงตะแคงรั่วเนี่ย
ก็ต้องระวังด้วย
ก็ต้องระวังด้วยแต่ทีนี้เนี่ยถามว่า จูนผิดไหมผิดแต่ว่าคดีนี้หนุ่มเป็นคนฟ้องและหนุ่มเป็นใครก็คือสามีเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาขอมาแค่นี้ไม่ได้เยอะเลย
ค่ะ สามี แล้วแม่
ถามว่าหนุ่มเขาจะเอาจูนไปเขาไม่เข้าหรอก ไปคุยกัน
เกลี่ย
โอ้ยคุยกันได้
แต่คนก็มองหลายมุมมาแม่จากใต้คอมเมนต์เขาก็บอกว่าหรือว่าพี่หนุ่มแบบโมโหจากครั้งที่แล้วที่แบบอีกฝั่งหนึ่งของน้องผู้หญิงที่เขาแพ้ก็เลยมาเอาคดีนี้มา
มันไม่เกี่ยวกันหรอกมันอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่เธออย่าลืมว่า จะหาผัวที่เหมือนกับตู้ ATM อย่างนี้มันไม่ได้แล้วล่ะ เธอ พี่เต๋าแนะนำ
เท่าไหร่ก็ให้เนาะ
มีเท่าไหร่ก็ให้เมียหมดอ่ะเข้าใจไหมอ่ะแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยเขาขอแค่ปิดหนี้ให้เขาแล้วก็ขอเงินสดแค่5 ล้าน
เท่านั้น
แล้วเผลอๆไปคุยกันเผลอๆก็ไม่ต้องหย่ากันอีก
แล้วแม่คิดว่าเรื่องนี้จะจบยังไงคะเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
จบดีจบดี
ก็คือเกลี่ยกันได้
จบดี
เพราะยังมีลูกด้วยกันเนาะ
หนูจำไว้เถอะคนลำบากมาด้วยกันเขาลำบากมาด้วยกันแล้วก็เขาอยู่กันตั้งแต่ลำบากจนเขาร่ำรวยขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยความเห็นอกเห็นใจกันมันมีอยู่แล้วตอนนี้มันมีแต่ความโกรธความแค้นความเสียใจความน้อยใจคำถามต่างๆว่าทำไม
ค่ะพี่เต๋า
แต่เมื่อได้เจอกันแล้วนึกถึงตอนวันเราแต่งงานกัน วันที่เราแต่งงานกันวันที่เขาขอเราแต่งงานวันที่เราลำบากด้วยกันวันที่หนุ่มไปยืมเงินจูน จูนก็ให้เงินหนุ่มยืมเพราะว่าเด็กเขาลำบากกันมาทั้งคู่เขาผ่านอะไรชีวิตเขาผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ไม่ได้จบยาก
หรือว่าเป็น มาเยอะ ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
ไม่จบยากหรอกเขาคุยกันได้เชื่อพี่เชื่อว่าจูนเนี่ยเขาต้องสงสารหนุ่มนั่นแหละ
ค่ะ เออ
เขาก็ต้องทำตามที่หนุ่มบอกนั่นแหละเพราะว่า พี่เชื่อว่าคนมันลำบากมาด้วยกันนะมันเห็นใจ
อืมเนาะ
ยังไงก็เห็นใจ
ค่ะแม่
เรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะฮะชื่อว่า Pocket Thio นะฮะหลายคนก็รู้จักกันแล้วนะฮะหลายคนก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าชอบ drink and drunk เนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของเมาเพราะถ้าเกิดเราทานตัว Pocket Thio ก่อนที่เราจะไป drink เนี่ยนะฮะจะทำให้เราเนี่ยไม่เกิดอาการแฮงก์นะคุณผู้ชม และก็นอกจากนั้นเนี่ยสารสกัดจาก Pocket Thio ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบำรุงตับด้วยเช่นเดียวกัน ง่ายๆเลยนะฮะทานแค่วันละเม็ดเท่านั้นนะฮะสำหรับ Pocket Thio นะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องของไขมันพอกตับไปตรวจสุขภาพมาแล้วโดนคุณหมอด่าเนี่ยนะฮะต้องรีบเลยเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานโอกาสที่จะเป็นมะเร็งมันมีสูง เราต้องดูแลสุขภาพของเรานะฮะตั้งแต่เนิ่นๆใครสนใจติดต่อนักธุรกิจพูสตาร์ได้เลยครับ
ติดตามรายการเต๋าตอบทางโซเชียลของ TVPOOL ทุกช่องทางเลย